ปึ๊บ ค่ะ ครั้งแรกสุดวันนี้นะคะเป็นวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ รหัสของเรานั้นรหัสคอควายสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งทีนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานตัวนี้ของเรานั้นมันมีสอง สองภาคเรียน ในสองภาคเรียนนี้ก็จะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนัก จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราอะเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดครูอยากให้เราเห็นตัวนี้ก่อน นะคะ ตัวนี้ดูคำอธิบายรายวิชาของเราก่อนเนาะ นะคะ คำอธิบายรายวิชาของคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ คณิตศาสตร์พื้นฐานตัวนี้ของเราคือ นะคะ เราจะได้รู้ขอบข่ายของมันก่อน เห็นยังคะอ่า เรื่อง สถิติการวัดค่ากลางของข้อมูล ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยมนะคะ แค่นี้ ง่ายไหม ง่าย ง่ายกว่าเมื่อเช้าใช่ไหมคะ เมื่อเช้านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแคลคูลัสจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำอะไรนั้น เรารู้ขอบข่ายของมันแล้ว มันมีแค่นี้
เขาไม่เข้า
ตัวกลาง ค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็มัธยฐานฐานนิยม นะคะ
น่ะ
มีตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้อีกอันนึงในสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นนะคะ ลองมาดูตรงนี้ต่อ ความหมายแรกของคำว่า stat หรือสถิตินะคะ stat หรือสถิติของเรานั้น ถ้าเราพูดแบบหลักการง่ายๆของเรานั้น มันก็จะมีด้วยกันนะคะ สองกลุ่มง่ายๆ ก็คือความหมายของเราก็คือลักษณะของสิ่งที่เราเข้าใจ นะคะ สิ่งที่เราเข้าใจง่ายๆ ภาษาของเราก็คือเก็บไว้รวบรวมไว้ เป็นลักษณะแบบไหนก็ได้ เก็บไว้ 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 เก็บไว้ในสิ่งที่เราสนใจนะคะ ทีนี้ลักษณะของความหมายของตัวเนี้ย เริ่มต้นของเราจะมีหลายๆเรื่องนะคะ หลายๆเรื่องในสิ่งที่เราสนใจที่เป็นองค์รวม เขาเลยใช้ความหมายที่เป็นภาษาที่ชัดเจนมีด้วยกันสองความหมายนะคะ
ออกอะ
ความหมายแรกของเราก็คือตัวเลขที่แสดงถึงข้อเท็จจริงต่างๆของข้อมูล เป็นตัวเลขที่อยู่ในลักษณะของการสรุปยอดนะคะ ซึ่งมีการประมวลนะคะ ประมวลผลของข้อมูลเบื้องต้นที่ได้จากการวิเคราะห์เปรียบเทียบหรือการคำนวณแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือความหมายแรกนะคะ ความหมายที่สองของเรานะคะ ก็หมายถึงลักษณะของที่เป็นศาสตร์นะคะ ศาสตร์หลักการระเบียบการนะคะ ต่างๆตรงนี้นะคะ เมื่อมีหลักปุ๊บของเราก็จะประกอบไปด้วยทางระเบียบการทางวิธีการทางสถิติ ก็จะมีวิธีการด้วยกันทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกของเราเรียกว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูล collection หรือ of data นะคะ
ถ่ายโทรศัพท์กูอะ
แบบที่สองนะคะ แบบที่สองเราเรียกว่าขั้นตอนที่สองไม่ใช่แบบที่สองขอโทษที ขั้นตอนที่สองเป็นการนำเสนอนะคะ ที่เรานำเสนออยู่ตอนนี้เราเรียกว่า presenter นะคะ หรือ presentation นะคะ
ก็
of data นะคะ presentation of data และแบบที่สามเมื่อนำเสนอ
นี่
เลย
แล้วเราก็จะต้องมีการ analysis
ไม่คือไม่
ในที่นี้ก็คือการวิเคราะห์นะคะการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะมาตีความนะคะ เราถึงจะมาตีความ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่าสถิติ ทีนี้ลองเรารู้แล้วความหมายของสถิตินั้นมีด้วยกันหลายขั้นตอนนั้น เราก็จะมาดูซิว่าสิ่งตัวแรกในสิ่งที่เราสนใจตัวแรกคือคำว่าอะไร
หัวน้ำตก
ข้อมูลค่ะ
ถ่ายไม่ได้ไหมเสียง ถ่ายไม่ได้
ข้อมูลเห็นชัดไหมลูก
ยังไม่ได้ออก
ข้อมูลนะคะ ตัวแรกของเราคือข้อมูล ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลของเราก็คือสิ่งที่เราสนใจนั่นแหละ เราสนใจอะไรบ้างนะคะ เช่น ตอนนี้เรากำลังสนใจเรื่องพัสดุที่เรารับของอยู่ มันก็เป็นข้อมูลของเรานะประมาณนี้นะคะ สุกัญญากำลังนั่งมองหน้าครูแล้วก็อมยิ้มนะคะ นี่ข้อมูลของเรานั้นก็จะถูกแบ่งออกเป็นพูดง่ายๆ เราเรียกว่าข้อมูลดิบอันหนึ่งนะคะ ข้อมูลดิบคืออะไร สิ่งที่เราสนใจ เช่น ตอนนี้เรากำลังสนใจเรื่องเพลง แล้วก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลเพลงที่เราสนใจไว้นะคะ สนใจอะไรบ้างของใคร ของเกาหลีวงไหนประมาณนี้ เราเรียกว่าข้อมูลดิบนะคะ สนใจเก็บไว้เฉยๆ รวมไว้ เก็บไว้ แบบที่สองเราเรียกว่าข้อมูลทางสถิตินะคะ ค่ะ เรียกว่าข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลทางสถิติตรงนี้ของเรานั้นหมายถึงอะไร หมายถึงสิ่งที่เป็นข้อมูลที่เราจะต้องเก็บรวบรวมไว้เป็นแบบระเบียบแบบแผนนั่นแหละ เก็บไว้เพื่อทำงานนะคะ เช่น สมมุติตอนนี้ครูกำลังสนใจเรื่องเกี่ยวกับจำนวนนักเรียนชั้นม หก นะคะ นักเรียนชั้นม หก นะคะ
จากห้าบาท
จาก
ค่ะ หมู เนี่ยเหลืออีกสี่อัน
นะคะ
ดันไปก่อนเดี๋ยวค่อยซักแดดไม่ออกเดี๋ยวมันก็นั่นไม่ได้
อมรรัตน์ปิดไมค์ก่อนลูก เสียงไมค์ข้างคนข้างนอกออกมาค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แป๊บหนึ่งลูก แล้วก็ฟังครูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ครูกำลังสนใจนะคะ นักเรียนชั้นม หก สนใจเรื่องอะไรล่ะ เราก็เขียนเรื่องไป สมมติว่าสนใจเรื่องน้ำหนัก สนใจเรื่องน้ำหนักแล้วก็สนใจเรื่องน้ำหนักนี่เป็นข้อมูลที่เราสนใจเราเรียกว่าข้อมูลดิบครูก็จะเรียกรายบุคคลนักเรียนพัชรินหนักเท่าไหร่ลูก
สี่สิบสองค่ะ
พัชรินหนักสี่สิบสองกิโลถูกต้องไหมคะอ่าอมรรัตน์หนักเท่าไหร่ลูก อมรรัตน์หนักเท่าไหร่ลูก
หกสิบแปดค่ะ
แปดสิบห้า
หกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดโอ้โห โอ้ยน้ำหนักเลยเนี่ยครูมันไม่ใช่น้ำหนักแล้วนะเนี่ยอ่าน่าจะมีปัญหาแน่ไอตัวเล็กหนักเท่าไหร่
ใครคะ
ไอตัวเล็กที่อยู่ข้างๆไปแล้วเหรอ
อยู่นี่ค่ะ
นั่นแหละหนักเท่าไหร่ถามซิ กำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ
ห้าสิบเก้าค่ะ
ห้าสิบเก้านะคะห้าสิบเก้าสมมติมีสามคนตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน แล้วทั้งหมดตรงนี้เราก็มาเขียนเขียนไว้อันนี้ก็คือน้ำหนักของนักเรียนชั้นม หก สามคนตอนนี้เราก็เขียนไว้สามคนจบของครู อันนี้เรียกว่าข้อมูลดิบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะต่อไปสมมติว่าเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับไซส์นะคะไซส์ นะคะไซส์ไซส์ของรองเท้าเอารองเท้านะคะ เอารองเท้าพัชรินใส่รองเท้าเบอร์อะไรลูก
สามสิบเจ็ดค่ะ
พัชรินเบอร์สามสิบเจ็ด โอ้โหเท้าเล็กหรือเท้าใหญ่ไหมเนี่ยอืมไอตัวเล็กอมรรัตน์
สี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้อันนี้ตีนยักษ์ <laughs> ไอตัวเล็กล่ะ
ไก่
ห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่สามสามสิบแปด
สามสิบแปดค่ะ
โอ้ รองเท้าเบอร์ห้าสิบโอ้โหเป็นพายแน่สมมติอันนี้ก็เป็นไซส์นะคะไซส์รองเท้าใส่เบอร์อะไรเนี่ยประมาณเนี้ยไซส์รองเท้าเบอร์อะไรอันนี้เรียกว่าข้อมูลดิบยังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหมคะเราสนใจเราก็เก็บไว้เอาไหมสิ่งที่เราสนใจอีกอย่างนึงตอนนี้ครูสนใจเพลง นะคะเพลงเพลงที่นักเรียนชอบ พัชรินชอบเพลงอะไรบ้างลูก เออฮะ
โอ้ฟังเพลง
เพลงชาติ
จรัน เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
<laughs> พัชรินชอบเพลงชาติ <laughs> สมมติ ประมาณนี้แล้วก็ใส่ว่าเพลงชาตินี่ชาตินี้บอกไหมว่าชาติอะไรบ้างสมมุติเราต้องการสนใจเรื่องเพลงชาติชาติของต่างประเทศ สมมุตินะต่างประเทศลูกก็ไปเปิดหาเลย search หาเลยว่าของประเทศอะไรบ้างหนึ่งสนใจของประเทศไทยลองดูซิเก็บไว้เพลงมันเป็นยังไงเนาะอัลบั้มนี้มีกี่เวอร์ชั่นเนาะตั้งแต่สมัยไหนสองเอาของเราประเทศที่ใกล้เคียงกับบ้านเราของเขามีลักษณะแบบไหนนะทำยังไงนะ สามเอาใกล้ๆเราเวียดนามนะคะเวียดนามดูซิเป็นยังไงนะใกล้ๆของเราเนี่ยเป็นสนใจสมมติเราสนใจแค่นี้เราก็เก็บไว้ของทีละเวอร์ชันของประเทศไทยมีสามเวอร์ชันก็เก็บไว้สามเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันเป็นยังไงของเรามีสองเวอร์ชันสมมุตินะคะอันนี้สมมุติเฉยๆเวียดนามของเขานะมีแค่เวอร์ชันเดียวสมมุติเราก็จะเก็บรวบรวมไว้แค่นี้จบยังไม่ต้องทำอะไร นะคะอันนี้เราเรียกว่าข้อมูลดิบค่ะ นะคะ Data ดิบนะคะตัวนี้เรียกว่าข้อมูลดิบ ทีนี้อีกข้อมูลหนึ่งข้อมูลทางสถิติทำยังไงล่ะข้อมูลทางสถิติทำยังไง ข้อมูลทางสถิติของเราก็คือเอาข้อมูลที่เราสนใจเมื่อกี้นี่แหละมาเขียนเรียบเรียงใหม่เพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิดสิ่งที่เราอยากได้นะคะสิ่งที่เราอยากได้เช่นเราอยากจะรู้เรื่องอะไรบ้างหรือลักษณะประมาณไหนเราก็จะใส่ไว้นะคะเราก็จะใส่ไว้ใส่ไว้เยอะๆเลยเช่นนักเรียนมีเยอะมากมายไก่กองแล้วก็ใส่ไว้เต็ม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 แล้วค่อยมาเรียบเรียง นะคะเรียบเรียงเดี๋ยวครูลองหาให้ดูก่อนนะคะอย่างเช่น เอา ข้อมูลไหนดีเอาอย่างนี้ตึ๊บ นะคะสมมุตินะคะเช่นนี้ นี่ เห็นยังคะแต่นี่ยังไม่ต้องไปดูอย่างอื่น เราดูแต่ข้อมูล อันนี้เป็นคะแนนนะคะสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม ห้าโรงเรียนนี้ครูก็อยากรู้ครูก็เก็บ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 แล้วก็เรียงไว้ให้เรียบร้อยนะคะเขาเรียกว่าชุดนี้เป็นข้อมูลดิบที่เรากำลังจะทำนะคะเพื่อให้เป็นทางสถิติ ชัดเจนไหมยังคะเพื่อให้เป็นทางสถิติอันนี้ยังเป็นข้อมูลดิบอยู่นะคะ เรื่องนี้เรื่องอะไรคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของใครของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ชัดเจน อันนี้ยังเป็นข้อมูลดิบอยู่พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราต้องการทำทำใหม่ทำให้มันเป็นข้อมูลสุกหรือข้อมูลทางสถิติมันก็จะมีวิธีการระเบียบระเบียบวิธีการของเราด้วยกันกี่ขั้นตอนนะสี่ขั้นตอนเก็บนำเสนอนะคะวิเคราะห์ต่างๆเข้าไป ทีนี้จากตรงนี้ทั้งหมดสิ่งที่เราได้นะคะสิ่งที่เราได้ เราก็จะดูที่ว่าข้อมูลตรงนี้ที่เราได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มที่เราเห็นชัดเจนตัวเนี้ยนะคะเป็นข้อมูลดิบและข้อมูลทางสถิติเนี้ยมาจากไหนบ้าง แหล่งที่มานะคะมาจากไหนบ้างอันดับแรกเลยของเรานั้นแหล่งที่มานะคะชัดเจนนะลูกเนาะชัดเจน เห็นยังคะ อ่าแหล่งที่มา ของข้อมูลทางสถิติก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิด ชนิดแรกเราเรียกว่าแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะปฐมภูมิในที่นี้ก็คือสิ่งที่เราชอบ เก็บไว้อย่างเมื่อกี้เนี้ยเราชอบเพลงเพลงชาติเราก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการอันนี้คือส่วนตัวเราเก็บ แล้วที่อื่นเขามีเก็บไหมมีเก็บที่ไหนได้บ้างเช่นของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็เก็บข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับอากาศลมฟ้าอากาศปริมาณฝนปริมาณน้ำฝน แล้ว อย่างเช่นตอนนี้ ทางสคบใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะทางโควิดเนี่ย อ่ะในทางโควิดเนี่ยเขาเก็บไหมเก็บเขาก็จะมีแหล่งของเขาเก็บเขาเรื่องเก็บเรื่องอะไรของสาธารณสุขของเราเก็บเรื่องอะไรนะคะของอ่า เรียกว่า ทางอำเภอเก็บเรื่องอะไรบ้างอันนี้ก็คือแหล่งข้อมูลเรียกว่าปฐมข้อมูล นะคะปฐมหมายถึงเริ่มต้น แบบที่สองนะคะแบบที่สองแบบแหล่งข้อมูลทุติยภูมิ secondary นะคะแหล่งข้อมูล ทุติยภูมิตัวนี้เป็นหน่วยงานส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหน่วยงานที่เขาเก็บรวบรวมไว้แล้วนะคะรวบรวมไว้แล้วแล้วก็ทำเป็นรูปลักษณ์ที่ชัดเจน สามารถที่จะไปสืบค้นได้อันนี้เราเรียกว่าทางทุติยภูมิ ชัดเจนนะคะสรุปมีกี่อย่างนะคะแหล่งข้อมูลของเรามีกี่ที่ สองอย่างคือ ใช่ปฐมกับ ทุติอ่าปฐมกับทุตินะคะทีนี้ปฐมกับทุติของเรานะเราอะสามารถที่จะอยู่ใกล้ๆตัวเราของเราได้ตั้งเยอะตั้งแยะถูกต้องไหมคะนี่มีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะต่อจากนั้นนั้นเรารู้จักแหล่งข้อมูลแล้วทีนี้เราจะมาดูว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเราบ้างตอนนี้นะคะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราบ้างตัวนี้ก็คือหนึ่งตัวข้อมูลตัวนี้เราเรียกว่าข้อมูลประชากร เห็นไหมคะลูก ข้อมูลประชากรนะคะเรียกว่าข้อมูลประชากร ข้อมูลประชากรหมายถึงอะไรคะ ก็หมายถึงข้อมูลทั้งหมดที่เราอยากจะรู้นั่นแหละที่เราอยากจะศึกษานะคะเช่นคะแนนสอบเมื่อกี้นี้สอบวิชาคณิตศาสตร์ของน้องม ห้าใช่ไหมคะใช่ไหมคะอันนี้ก็คือลักษณะของกลุ่มนะคะเรียกว่าเป็นประชากรอันนึงนะคะประชากรคือส่วนรวม นะคะนักเรียนโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม นะคะก็คือประชากร นะคะอีกตัวหนึ่งคือเรียกว่าตัวอย่างค่ะ ข้อมูลตัวอย่างเราใช้คำว่า sample นะคะ sample ข้อมูลตัวอย่าง ข้อมูลตัวอย่างนี้คืออะไร เป็นส่วนหนึ่งของประชากร ตัวอย่าง ยกตัวอย่างมาสิ อันนี้ก็คือส่วนย่อยๆของส่วนใหญ่นะคะ เพราะสรุปแล้วระหว่างประชากรกับตัวอย่างใครใหญ่กว่ากันคะ พัชริน
ประชากรหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ประชากรใหญ่กว่าตัวอย่าง ชัดเจนนะคะ เช่น เช่น เมื่อกี้ครูบอกว่าประชากรของโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม นักเรียนโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม ก็จะประกอบไปด้วยมีมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกถูกต้องไหมลูก สมมติว่าครูเอาแค่มหกทับหนึ่งมหกทับหนึ่งนี้ก็จะกลายเป็นตัวอย่างของประชากรโรงเรียนน้ำร้อน ชัดเจนไหมคะ คือส่วนหนึ่งของมันว่าประชากรนี้ของเรามีอะไรบ้าง โรงเรียนน้ำร้อน มีนักเรียนชั้นมหนึ่งมสองมสามมสี่มห้ามหกครู ผู้บริหารใช่ไหมผอ.แล้วก็นักการภารโรงอะไรใส่ไปเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด ทั้งหมดนี้รวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งของโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม เราเรียกว่าประชากร ข้อมูลของเราเรียกว่าตัวอย่าง ข้อมูลก็คือไอ้พวกเนี้ยมหนึ่งมสองมสามเนี่ย ตัวอย่างของเราเช่นมหนึ่งทับหนึ่งเอากี่ห้อง ห้องเดียวนะคะ น้อยไหม น้อย จากตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยมหนึ่งเนี่ยเรามีสามห้องมสองสามห้องมสามสามห้องมสี่สองห้องมห้าสองห้องมหกสองห้อง ครูอีกยี่สิบกว่าคนผอ.อีกหนึ่งท่าน รวมแล้วเบ็ดเสร็จสามร้อยห้าสิบคนนะคะ แต่มหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยมีแค่กี่คน สมมติมหนึ่งทับหนึ่งมีแค่ยี่สิบสามคน และในยี่สิบสามคนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของประชากรสามร้อยห้าสิบคน โอเคไหม ตรงนี้สรุปหนึ่งทับหนึ่งนี้เป็นตัวอย่างนั่นเองนะคะ เข้าใจตรงนี้หรือยังคะ เข้าใจคำว่าประชากรกับตัวอย่างหรือยัง อ่ะ เข้าใจนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ลูกจะต้องรู้จักคือคำว่าพารามิเตอร์ เออ พารามิเตอร์คืออะไร พารามิเตอร์ก็คือค่าสถิตินะคะ ของประชากร หรือค่าของข้อมูลที่สรุปรวบยอดมาจากข้อมูลประชากร เราเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นร้อยละนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ประมาณนี้เราเรียกว่าพารามิเตอร์ ถ้าสมมุติว่าเราไปเรียนทางวิทยาศาสตร์ ตัวพารามิเตอร์นี้ก็คือตัวแปรใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ พารามิเตอร์นะคะจะเป็นตัวแปร มีอะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อีกอันนึงคือสิ่งที่ลูกจะต้องรู้คือคำว่าค่าสถิติ ดูนะคะ ค่าสถิติอืม ค่าสถิติ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า statistic นะคะ statistic ค่าสถิตินี้ความหมายจริงๆก็หมายถึงค่าของข้อมูลตัวอย่าง หรือค่าของข้อมูลที่เราสรุปรวบยอดแล้วนะคะมาจากข้อมูลตัวอย่างก็ได้จะเป็นค่าร้อยละนะคะหรือไม่ก็เป็นค่าสรุปมาแล้วนั่นเอง นะคะอันนี้ก็เป็นเริ่มเป็นสถิติก็คือรวมแล้วจากข้อมูลดิบนี้มาตั้งใหม่ปุ๊บรวบรวมรวบรวมรวบรวมโอ้ มีเท่าไหร่อย่างเช่นเมื่อกี้ เพลงชาติไทยมีสามเวอร์ชันเพลงชาติของลาวมีสองเวอร์ชันเพลงชาติของเวียดนามมีหนึ่งเวอร์ชันสมมติอันเนี้ยพอกลายเป็นตัวเลขแล้วเราก็เรียกว่าสถิติได้แล้ว เข้าใจยังคะอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าค่าสถิติ ทีนี้ลักษณะของอีกอันหนึ่งที่ลูกจะต้องรู้จักก็คือการจำแนกข้อมูล ข้อมูลนะเห็นชัดเจนไหมยังข้อมูล นะคะตัวนี้นี้นะ ข้อมูล การจำแนกของข้อมูลของเรานั้นก็จะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดสี่ลักษณะ นะคะสี่ลักษณะ ลักษณะแรกของเราเราเรียกว่าจำแนกตามคุณภาพ มักจะเจอบ่อยๆเนาะ quality เนาะคุณภาพตัวนี้นะคะคุณภาพตัวนี้ของเรานั้นเป็นข้อมูลที่แสดงถึงคุณสมบัติอะไรบ้างลองดูในชีตสิลูกสมบัติอะไรบ้างหนึ่ง คุณสมบัติทางสภาพสองทางฐานะ สามความคิดเห็นได้ไหมได้เช่นแยกตามเพศ มันไม่มีตัวเลขใช่ไหมลูกแยกตามเพศมีเพศอะไรบ้างหนึ่งชายสองหญิง จบ แล้วก็แยกตามสถานะเป็นอะไรบ้างหนึ่งโสด สมรสแล้วเนี่ยได้ได้ไหมโสดสมรสแล้วแต่งงาน แต่งงานแล้วเป็นม่ายอะไรต่างๆประมาณนี้แยกกันอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทางคุณภาพนะคะข้อมูลทางคุณภาพเช่นเดียวกัน หรืออย่างเช่น แยกตามวุฒิการศึกษาเนี่ยวุฒิการศึกษา เช่นป ห้า เด็กจบป ห้า กี่คนป หก กี่คนม สาม กี่คนม หก กี่คนอันนี้ แยกตามวุฒิการศึกษา นะคะแล้วก็เป็นประมาณนี้อันนี้ถือว่าเป็นคุณภาพทั้งหมด quality นะคะ อีกอันนึงแบบที่สอง เราเรียกว่าแยกตามปริมาณค่ะ ไหมคำว่าปริมาณก็แสดงว่าจะเป็นตัวเลขแล้วถูกต้องไหมลูกจะกลายเป็นตัวเลขแล้วนะคะคำว่าปริมาณก็คือมาก น้อย มีมากมีน้อยนั่นแหละแยกตามตรงนี้ข้อมูลมากหรือข้อมูลน้อยเช่นสถิติของครอบครัว ที่แยกตามจำนวนในครอบครัว ได้อยู่สถิติของครูแยกตามเงินเดือนได้อยู่สถิติของคนไข้แยกตามอายุเห็นไหมคะมีปริมาณมากหรือน้อยชัดเจน นะคะ แบบที่สามเราแยกตามกาลเวลา นะคะแยกตามเวลานะคะ แยกตามเวลา เวลาหมายถึงแยกตามเช่นสถิติเกี่ยวกับการจบของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จบของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะแยกเป็นปีๆเห็นชัดเจนนะคะอันนี้เป็นปีเราเรียกว่าตามกาลเวลา นะคะ อีกแบบที่สี่แบบสุดท้ายแยกตามภูมิศาสตร์ ชัดเจน พอบอกภูมิศาสตร์ปุ๊บก็แยกตามพื้นที่ใช่ไหมลูกแยกตามเป็นประเภทนะคะแยกตามประเภทในที่นี้ก็คือลักษณะของภูมิภาคนะคะแยกตามภาค ของเรามีกี่ภาคในประเทศไทย มีกี่ภาค สี่ภาคนะอย่าบอกว่าหกนะสี่ภาคนะ พัชรินเปิดไมค์ก็ได้ลูกเปิดไมค์ได้เลยครูจะได้รู้ว่า
ไม่ค่ะหนูกลัวเสียงมันจะ
ไม่เป็นไรครูได้ยินเราอยู่
เข้า แล้วก็ มันดีเลย์ด้วยค่ะ
อ๋อเล็กน้อยพอได้อยู่นะคะ แยกตามภูมิภาคอย่างเงี้ยของประเทศไทยเรามีสี่ภาคเนาะภาคอะไรบ้างวะ เหนือ ใต
เหนือ้กลาง อีสาน
เหนือใต้ออกตก ภาคกลางมีไหมมีประมาณนี้นะคะเขาเรียกว่าแยกตามภูมิภาคนะคะอันนี้พอจะเข้าใจหรือยังคะ อ่ะพอได้อยู่ใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่ลูกจะต้องรวบรวมหรือเก็บอีกแล้วก็เป็นลักษณะของประมาณนี้ นะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แป๊บหนึ่งได้ไหมคะตอนนี้กำลังออนไลน์อยู่ค่ะ ค่ะสอนมหกอยู่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวตามเดี๋ยวทำให้ค่ะ ค่ะ อืม เอาละพอถึงแบ่งออกไปตอนนี้แล้วลองดูการเก็บรวบรวมข้อมูลนะลูกแป๊บหนึ่งนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูล แป๊บหนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูลของเรานั้นแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ นะคะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทเขาไม่ใช่สี่ประเภทดิสี่วิธีเขาใช้คำว่าวิธีเนาะถึงจะสวยนะคะวิธีแรกก็คือเก็บจากทะเบียนประวัติ เคยเห็นไหมลูก เก็บจากทะเบียนประวัติข้อมูลจากทะเบียนประวัติอันนี้เราเรียกว่าแหล่งทุติยภูมินะคะเช่นประวัตินักเรียนการเก็บประวัตินักเรียนการเก็บ ประวัติของคนไข้ตามโรงพยาบาล การเก็บข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์อะไรพวกนี้ประมาณนี้เขาเรียกว่าเป็นทะเบียนมันจะสังเกตเห็นได้เรียกว่าทะเบียนประวัติ นะคะสอง การเก็บแบบสำรวจค่ะ เคยเห็นโพลไหมลูก โพลนะคะตามโพลต่างๆนี้แบบสำรวจนะคะการเก็บแบบนี้นะคะแบบสิ่งที่เราสนใจเก็บตามนี้ได้หมดแบบสำรวจนะคะสาม แบบทดลอง ชัดเจนไหมลูกการทดลอง เช่นเราทดลองชีววิทยาปุ๊บสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นอย่างนี้สัปดาห์ที่สองเป็นอย่างนี้สัปดาห์ที่สามเป็นอย่างนี้แล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คือการรวบรวมสถิติเช่นเดียวกันแต่อยู่ในกลุ่มของทดลอง นะคะเป็นการเก็บรวบรวมทดลองนะคะเก็บไว้ปีนี้ทำนาได้เท่านี้ ทำนาหนึ่งไร่ได้ผลผลิตเท่านี้ปีปีต่อไปทำนาเท่าเดิมผลผลิตได้เท่านี้แสดงว่าเราก็เริ่มการเปรียบเทียบแล้วนะคะประมาณนี้ทดลอง แบบที่สี่ค่ะแบบสังเกตลูก เห็นชัดใช่ไหมคะแบบสังเกตนะคะแบบสังเกตในที่นี้เป็นแบบไหนนะ เช่น เซเว่นอีเลฟเว่นนั้นจะมาเปิดสาขาใหม่ได้เขาต้องมานั่ง หน้าถนน มาคอยนับรถ ถึงปริมาณหรือยังสังเกตเขานับรถมีรถอะไรบ้างเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของการสังเกต เราจะได้มองเห็นง่ายๆนะคะว่าเรามี เรามีวิธีการหรือการเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยกันทั้งหมดสี่วิธีนะคะแบบทะเบียนประวัติที่เขาเก็บไว้เรียบร้อยแล้วไปขอเขาเลยสองแบบที่เราสนใจสำรวจก็คือประเภทโพลแบบที่สามทดลองทางห้องวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้และแบบที่สี่แบบที่เราต้องการแล้วเราก็สังเกตสิ่งที่เราต้องการเป็นระยะระยะ ชัดเจนไหมลูก พอมาถึงการเก็บตรงนี้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่ลูกจะรู้อีกพอเก็บแล้วทำอะไรนะคะแบบที่สองของวิธีการรวบรวม คือการนำเสนอ อันนี้วิธีการรวบรวมทางสถิติเนาะหนึ่งเก็บต้องเก็บให้เป็นเก็บมีกี่แบบ สี่แบบนำเสนอล่ะนำเสนอก็คือการสิ่งที่เราได้แล้วเรามาบอกให้เขารู้ นะคะมาเล่าให้เขารู้ว่าเก็บแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนำเสนอของเรานั้นก็มีได้ด้วยกันหลายแบบ อย่างที่ครูกำลังนำเสนอเราอยู่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันของทางสถิตินะคะหรือว่าเราไปเจอที่ไหนมาแล้วเราก็พูดประมาณนี้ นะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งลูก สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ปล่อยส่งไลน์ไปให้พี่แล้วนะคะส่งไลน์ให้แล้วค่ะเห็นไหมคะอ่านหรือยัง อ่านสิคะเพราะก่อนคุยกับผอ.แล้วค่ะ ค่ะ การนำเสนอของข้อมูลในรูป ตารางลูก เคยเห็นไหมคะในรูปตาราง อ่าตารางเช่นในตารางสิ่งที่เราชัดเจนนะคะเราจะมองเห็นสังเกต ในรูปตารางนี้ลูกจะนึกถึงภาพเมนูอาหาร เมนูอาหารมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูกในรูปเมนูอาหาร อันดับแรกเลยฝั่งนี้รายการใช่ไหม ใช่ไหมรายการเมนูอาหารข้าวผัดอย่างเงี้ย ข้าวผัดอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรราคา ถูกไหม
ค่ะ
ข้าวผัดจานละสี่สิบห้าบาทก็จะมีผัดไทยเอ้ยผัดไข่ผัดกุ้งผัดหมูอะไรของเขาก็จะใส่ราคาตรงนี้มาด้วยห้าสิบห้าหมูเอาห้าสิบอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ลักษณะของตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าแบบกึ่งตารางแต่ไม่มีขีดเส้นใช่ไหมลูกอ่ารูปนี้เรียกว่ากึ่งตารางนะคะ อุ้ยวันนี้วุ่นวาย ค่ะค่ะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ ค่ะครึ่งวันค่ะ